บทที่7 ทลายโซ่ตรวนเก่ากระชับโครงข่ายใหม่ ค.ศ. 1750-1914 สมาชิกกลุ่มสังคมศึกษา เซค 1 นางสาวณัฐนิชา เข็มทอง รหัส 107 นางสาวชาลินี นาคเศวต รหัส 114 นางสาวญาดา สันตโล รหัส 116 นางสาวชญานี เยื่อใย รหัส 121 นางสาวแพรวา สังข์ทอง รหัส 123
ภาพรวมโลกเมื่อประมาณ 300 ปีก่อน ตอนนั้นคนส่วนใหญ่ยังใช้แรงงานคนหรือสัตว์อยู่เลย ไม่มีรถ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีโทรทัศน์ด้วยซ้ำ การเดินทางก็ช้า ข้ามประเทศทีใช้เวลาเป็นเดือน การติดต่อก็ต้องส่งจดหมาย รอกันนานเป็นปีๆ แต่พอเข้าสู่ช่วงประมาณปี ค.ศ. 1750-1914 ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด โลกเริ่มมีเสียงเครื่องจักรแทนเสียงควายไถนา เริ่มมีควันจากโรงงานแทนกลิ่นทุ่งหญ้า แล้วผู้คนก็เริ่มย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองมากขึ้น นี่คือช่วงเวลาที่โลกตื่นขึ้นจากยุคเก่า แล้ววิ่งเข้าสู่ยุคใหม่แบบเต็มตัว ทั้งเทคโนโลยี เศรษฐกิจ การเดินทาง การสื่อสาร และความคิดของคน ทุกอย่างพัฒนาแบบก้าวกระโดด คนยุโรปก็เริ่มลุกขึ้นมาสร้างอำนาจ ขยายอาณานิคมทั่วโลก
ยุคเครื่องจักร เริ่มต้นจากการปฏิวัติอุตสาหกรรม เริ่มจากประเทศอังกฤษที่มีทรัพยากรธรรมชาติมาก ทั้งถ่านหิน เหล็ก และนักประดิษฐ์ คนเริ่มคิดค้นเครื่องจักรต่าง ๆ เช่น เครื่องทอผ้า เครื่องปั่นด้าย และเครื่องจักรไอน้ำ จากนั้นมีการเริ่มสร้างโรงงานอุตสาหกรรม ทั้งหมดใช้แรงงานอุตสาหกรรมคน แทนที่ด้วยเครื่องจักร ผลผลิตเลยเยอะขึ้น ของราคาถูกลง คนเลยจากอยู่ในชนบทเข้ามาทำงานในเมือง เพราะมีงานในโรงงานมากกว่า แต่พอคนเข้ามาในเมืองมาก เมืองเลยหนาแน่น กลายเป็นปัญหาใหม่ เช่น ที่อยู่ไม่พอ น้ำสกปรก โรคระบาด แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่านี่คือจุดเริ่มต้นของโลกยุคใหม่ที่เน้นเครื่องจักรและอุตสาหกรรม
เทคโนโลยี เทคโนโลยีใหม่ๆทำให้โลกเล็กลง พอมีเครื่องจักรแล้วมันก็ไม่หยุดแค่นั้น เทคโนโลยีใหม่ๆตามมาติดๆ อย่างเช่นรถไฟที่ทำให้คนและของเดินทางได้เร็วสุดๆ จากที่เคยเดินทางข้ามเมืองต้องใช้เวลาแบบหลายวัน ตอนนี้ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึง เรือกลไฟก็เปลี่ยนการเดินเรือทั้งโลก จากเดิมต้องรอลมพัด ตอนนี้แค่เติมถ่านหินเข้าไปก็สามารถไปได้ทุกที่ การค้าระหว่างประเทศเลยพุ่งขึ้นเพราะขนของได้เยอะและเร็วมากขึ้น ส่วนโทรเลขก็ถือว่าเป็นเหมือนอินเทอร์เน็ตยุคแรกๆเลย เพราะคนสามารถส่งข้อความไปอีกซีกโลกหนึ่งได้ในไม่กี่นาที สามารถส่งข่าวสารข้อมูล เดินทางไวมากๆ โลกเลยเริ่มเชื่อมถึงกันแบบจริงจังมากขึ้น
ยุคแห่งการล่าอาณานิคม เทคโนโลยีทำให้ประเทศยุโรปแข็งแกร่งขึ้น พวกเขาเลยเริ่มมองหาทรัพยากรใหม่ๆ และตลาดใหม่ๆ ผลก็คือยุคแห่งการล่าอาณานิคม ประเทศอย่างอังกฤษ ฝรั่งเศส สเปน เนเธอร์แลนด์ และเยอรมนี ต่างกันพาไปยึดพื้นที่ในเอเชีย แอฟริกา และอเมริกาใต้ พวกเขาขนทรัพยากรกลับไปในยุโรป เช่น น้ำตาล ฝ้าย ยางพารา เหล็ก และทองคำ และนำสินค้าที่ผลิตจากโรงงานไปขายต่อต่างประเทศ ทำให้ประเทศยุโรปรวยขึ้น แต่ประเทศที่โดนยึดก็โดนกดขี่ โดนเอาเปรียบ หลายประเทศที่ต้องเสียวัฒนธรรม ภาษา และอำนาจของตัวเองไป เรียกได้ว่าช่วงนั้นยุโรปคือเจ้าครองโลก
การย้ายถิ่นฐานครั้งใหญ่ของผู้คน ยุคนี้คนเริ่มเคลื่อนย้ายกันเยอะ คนยุโรปย้ายไปอเมริกา ออสเตรเลีย หรือแอฟริกา เพื่อหาที่ดินใหม่ๆ และโอกาสใหม่ๆ ส่วนแรงงานจากเอเชียอย่างจีนและอินเดียก็ถูกส่งไปทำงานตามเหมืองหรือไร่ในประเทศอื่นๆ เช่น คนจีนทำงานที่อเมริกาและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนคนอินเดียไปแถบแอฟริกาและทะเลแคริบเบียน มันทำให้แต่ละประเทศเริ่มมีคนหลากหลายเชื้อชาติมากขึ้น วัฒนธรรม ภาษา และอาหารก็เริ่มผสมกัน โลกเริ่มมีความเป็นสากลมากขึ้น คนเริ่มเข้าใจและรู้จักกันมากกว่าเดิม
ความคิดใหม่ๆ และการปฏิวัติทางสังคม ช่วงนี้คนเริ่มตั้งคำถามกับระบบเก่าอย่างระบบกษัตริย์ หรือระบบศักดินา ที่คนชนชั้นสูงมีอำนาจมากกว่าชาวบ้าน แนวคิดใหม่ๆ อย่างเช่น เสรีภาพ ความเท่าเทียม สิทธิมนุษยชนเริ่มดังขึ้น อเมริกาก็ประกาศเอกราชจากอังกฤษ ฝรั่งเศสก็มีการปฏิวัติครั้งใหญ่ คนเริ่มลุกขึ้นมาสู้เพื่อความเท่าเทียม แนวคิดประชาธิปไตยเริ่มแพร่ไปทั่วโลก พอแนวคิดเริ่มแพร่ไป มันก็จุดประกายให้ประเทศอื่นๆ เริ่มอยากมีเอกราช อยากปกครองตนเอง โลกเลยไม่ได้เปลี่ยนแค่เทคโนโลยี แต่เปลี่ยนความคิดของคนด้วย
สรุปบทที่7ชีวิตคนเปลี่ยนเยอะมากๆ ที่เคยอยู่ในไร่ก็ต้องมาอยู่ในเมือง ทำงานในโรงงานแทน ทำงานหนักชั่วโมงยาวเงินก็น้อย แต่ก็เริ่มมีของใช้ราคาถูกให้ซื้อมากขึ้น เมืองขยายตัวเร็วมาก แต่ก็มาพร้อมปัญหาอย่างมลพิษ ความยากจน และก็โรคระบาด ถึงอย่างนั้นก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เช่นโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น การแพทย์พัฒนาขึ้น คนมีอายุยืนขึ้น เด็กตายลดลง ประชากรโลกเลยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่คือยุคที่คนเริ่มใช้ชีวิตแบบเมืองมากกว่าชนบท เพราะทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงกันทั้งเทคโนโลยี การค้า การเดินทาง และความคิดโลกทั้งใบก็เหมือนเชื่อมต่อกันหมด เหมือนใยแมงมุมใหญ่ผืนเดียว แต่ก็ไม่ได้มีข้อดี เพราะความเชื่อมโยงนี่เอง ที่ทำให้ประเทศใหญ่ๆแข่งขันกันรุนแรงอย่างแบบแย่งทรัพยากรกัน แย่งอำนาจทางเศรษฐกิจ จนสุดท้ายก็นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งในปีคริสตศักราช 1914 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ